ดีรอบค่ำค่ะ วันนี้จะพา เอฟ ซี นะคะ มาทำเมนูนี้กันนะคะ มามามาทำช่วยกันกับแม่พีนะคะ ทุกคน ทำแล้วก็มากินด้วยกัน มาค่ะ มาทำเมนู แกงเปื่อหน่อไม้กันนะ แกงหน่อไม้หื้นนะคะทุกคนนี่ฟักทองของเรา นี่นะ ใส่ต้มฟักทองก่อนนะเพราะว่าพอฟักทองจะสุก แล้วเราค่อยตำไอ้ นั่นใส่ เนี่ยเห็ดแล้วก็โอ้เห็ดเยอะไปไหมเนี่ย ถ้าใส่หมดมันจะเยอะไปเนาะ เดี๋ยวไว้ผัดด้วย โอเค มันจะเยอะไป เนี่ยเราใส่ปลาหมึกไปด้วย เราจะใส่เข้าตำข้าวแช่ใส่นะคะทุกคน หอมเลย น้ำใบยะนางเลยทุกคน เสร็จแล้วเมนูแกงเปรอะหน่อไม้นะทุกคน นี่ ใส่ปลาหมึกด้วย ใส่เห็ดหูหนู ใส่ ยอดอะไรนะ ยอดบะบนเนาะ ฟักทองนะทุกคนรวมมิตรเลย วันนี้ดู มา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 กินน้ำกันเด้อ นี่นะ มีแต่ยอดอ้วนๆทั้งนั้นเลยนะทุกคน มามาทุกคน ข้าวเหนียวจ้ำโป๊ะนี่ อืม โนนอ้วนเลย อืม ปลาหมึกเลย อันนี้ ฟักทองมันมาก
พ่อมีดออกมาหน่อยนะ
อืม เนื้อฟักทองนี่หวานมากนะพวก
เราไม่ชอบ
ถ้าทำข้าวโล่งเนี่ยแซ่บละ
ใครไม่ชอบ
อืม
ใครไม่ชอบกินกับแกงหน่อไม้
หวาย ของใครบางคน ต้มอึ่งพี่น้อง โอ้ยยังเหลือยังเหลือต้มอึ่ง
ไม่ได้ล้างอยู่บ่
อ่า มากินด้วยกันทุกคน เมนู ต้มอึ่งนะ แล้วก็แกงหน่อไม้กันทุกคน
ใครกินคนเดียว
เออ แล้วแต่แล้ว อืม ขาดใครบางคนร่วมพา ขาดมินน้อยร่วมพา มันเจอหลายอย่างมันตีดีบ่พอ
ใช่ตีกัน
เจอปลาหมึกแน่เจอปลามาบ่นแน่แล้วเจอแงะแน่รถ มันละจักจักเป็นนั่นเลย พัดขึ้นหอมหน่อไม้พัดพอเทที่มดบ่เนี่ย พอเทน้ำอันน้ำต้มหน่อไม้แม่ที่มด เหลือแต่ตอน มาทุกคน อืม แตงกวากินกับด้วย
ดูหนอ
หมูอ้วนชอบมากถ้าไหน โอเค หน่อใหญ่มาก หน่อจ้ำม่ำเลย เดี๋ยวเดือนเดือนเจ็ดนี่เราก็ช่วงกรกฎาใช่ไหมพ่อ ก็เริ่มจะได้กินแล้วเนาะ ปลายพฤษภา พฤษภา มิถุนา มิถุนาเนาะ ช่วงมิถุนาเนาะ ก็จะเริ่มได้กินแล้วหน่อไม้ไร่หน่อขาวๆนะ ก็จะเริ่มทยอยออกค่ะ กอที่ มันออกตัวหัวปีหน่อย ก็เริ่มทยอยออกนะ แต่สำหรับกอที่ออกช้าหน่อยก็ จะกินช้า แต่เชื่อไหมทุกคน ถ้ากอออกต้นต้นปีอ่ะ มันก็ จะหมดก่อน แล้วทีนี้ อ่า กอที่ออกปลายปีหน่อยก็จะได้กินจนถึงนู่น อ่า เดือนธันวาเลยนะ ต้นเดือนธันวายังได้กินนะ แต่มันก็จะเป็นหน่อเล็กลงแล้ว มามามาแซ่บๆนำกันแกงหน่อไม้ไร่ใส่ เห็ดหูหนูฮะ ว่าใส่กี่อย่างเลยเห็ดหูหนู ฟักทอง อืม
ใส่ดอกไม้
ปลาหมึก แล้วก็ ยอด ยอดยอดยอดบ้าบน อ่าปลาสะแงะ อะไรอีก
แล้วมาบนคืออะไร
ยอดมาบน
ไหนอะ
ยอดที่เขาเอามาแกงใส่หน่อไม้แล้วก็โอ้หลายอย่าง รวมมิตรเลยทุกคน
อร่อยไหม
แล้วมีผักหวานนะสี่ห้าเส้นที่เก็บมาด้วย
มันแสบเหรอ
ใส่ด้วยกันเลย
มันขมเหรอ
แกงรวมมิตรนะวันนี้ แกงรวมมิตร แกงเปรอะหน่อไม้รวมมิตรเออเนาะต้องพูดแบบนี้สิ อืม
มันผักเหน่าเลย
ฮะ อะไร
อืมผักเหน่าเลย
ผักเน่าหืมมันไม่ได้คือผักเน่าได้
มันมาขมอ่ะ
ขมบ่ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้มากินมื้อเย็นด้วยกันเนาะอาหารบ้านๆของเราเนาะทุกคน
ฮะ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 
<laughs> ร้อนร้อน เพิ่งออกจากเตานะอ้วนเลย ใจเย็นๆอ้วนใจเย็นๆอ้วน อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบไม่มีใครแย่ง
เอ้ยหนูกินตัวข้างบนอ่ะมันเย็นๆแล้ว
อืม โดนพัดลมใช่ไหมข้างล่างมันร้อน โอเคค่ะ
แม่ดู
หืม
อ้วนมาก
ยอดอ้วนมาก
โอ้ยร้อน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 
โอ้ยอ่ะโอเคค่ะ